สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ ดวงรายสัปดาห์นะคะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เอ่อ เทพพระพฤหัสบดีนะคะ คนที่มีเหตุมีผลนะคะ เอ่อ เป็นคนที่ใฝ่รู้นะคะ ชอบการศึกษา ชอบเข้าทางธรรมนะคะ อ่า นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ คนที่มีเหตุและผลนะคะ อ่ะ สัปดาห์นี้นะคะ แปดถึงสิบสี่ เมษายน การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เราเริ่มจาก การงานนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ สัปดาห์นี้การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ แปดถึง เอ่อ สิบสี่ เมษายนนะคะ ดวงของคุณนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ สัปดาห์ นี้นะคะ แปดถึงสิบสี่ เมษายน การงาน ไพ่ใบแรกกรรมเทพ ว้าว กรรมเทพนะคะ การงานดีนะคะ กรรมเทพคือ เอ่อ การงานที่เกี่ยวกับออนไลน์จะโดดเด่นนะคะ คุณจะมีความสุขได้งานที่ถูกใจนะคะ ใครรองานอยู่มีเกณฑ์ที่จะมีบางอย่างหยิบยื่นการงานมาให้คุณนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ มีคนแนะนำงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ให้คุณเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระเทวะหรืออุ๊ย พระเทวะฤาษีนะคะ การเดินทางโดดเด่นนะคะ การต่างประเทศโดดเด่น ช่วงนี้น่าจะทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือมีการศึกษาต่อการสอบแข่งขันนะคะ อืม มีเกณฑ์ที่จะผ่านนะคะ ถ้าคุณ เอ่อ มีการสอบแข่งขันนะคะ หรือว่าถ้าทำงานเป็นกลุ่มก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ คุณจะเจอทีมงานที่มีความรู้ความสามารถนะคะ โอ้โห แต่ละคนนี่แบบ ปรมาจารย์นะคะ ความรู้ดี ความโดดเด่นดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ไพ่ใบที่สาม หนุมานกับนางเบญจกายนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้า เอ่อ อาจจะต้องวิ่งเต้นสักหน่อยในบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม อาจจะแบบ เออ ขันอาสาทำงานใดนะคะ งานที่แบบ เอ่อ งานอาสาสมัครงานที่ได้บุญนะคะ ช่วงนี้จะโดดเด่นมากนะคะ มีเกณฑ์ได้รวมกลุ่ม มีเกณฑ์ได้ทำงานเป็นทีมนะคะ ถ้าเกิดว่า อืม จริงๆแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้งาน แต่ว่าอาจจะต้องเข้าทางผู้ใหญ่หรือต้องมีการสอบแข่งขัน แต่ว่าถ้า ถ้าคุณมีคนที่แบบ เอ่อ ยังไงดีอะ มันออกแนวลักษณะว่าต้องมีคนรู้จักในในบริษัทนั้นหรือตำแหน่งนั้น แล้วมันจะได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วน ไพ่ใต้สำรับเป็นพระนางสุรัสวดีนะคะ พระนางสุรัสวดีคือความสุขความสมหวังคนที่ มีบุญมีบารมีมีปัญญานะคะเออคือแบบว่าเป็นคนที่มีปัญญาเออทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะธุรกิจโดดเด่นมากนะคะเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะถ้าใครอยากทำธุรกิจนะคะถ้าทำกันเป็นกลุ่มหรือมีทีมงานหรือทำกับ partner จะไปในทิศทางที่ดีนะคะอาจจะมีคนมาชวนคุณทำธุรกิจหรือให้โอกาส หรือให้โอกาสบางอย่างกับคุณก็เป็นไปได้เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะการเดินทางโดดเด่นศึกษาต่อโดดเด่นสอบแข่งขันโดดเด่นแล้วจะผ่านและจะได้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูการเงินนะคะใครรองานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่ถูกใจด้วยนะ อ่ามา ต่อไปการเงินนะคะการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะสัปดาห์วันที่แปดถึงสิบสี่เมษายนนะคะไพ่ใบแรกการเงินหนุมานกับนางเบญจกายมาอีกแล้วนะคะมาตอกย้ำ เอ่อถึง การ อืม เกี่ยวกับออกแนวเกี่ยวกับ เอ่อมีคนหนุนหลังหรือถ้าเราพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยเงินจะเข้าไวออกไวนะคะเออมีเกณฑ์ด้วยนะที่การงานคุณจะได้งานโครงการที่แบบระยะสั้นๆน่ะเป็นโครงการที่แบบ เอ่อทำแล้วจบไปอ่ะประมาณนี้แล้วก็ทำเป็นทีมนะคะอาจจะแบบรับเป็นจ็อบๆโครงการใหญ่ๆก็เป็นไปได้นะคะอ่ะส่วนการเงินก็เหมือนกันนะคะการเงินขึ้นมาตอกย้ำความไปไวมาไวนะคะคืออะไรสั้นๆนะคะ ก็ระมัดระวังเนาะช่วงนี้เงินมันจะแบบเข้ามาแล้วออกไปค่อนข้างไวนะคะอาจจะแบบโหหยิบจับอะไรแบบ control ค่อนข้างยากนะคะไพ่ใบที่สองพระกฤษณะนะคะพระกฤษณะการเงินคุณดีนะเงินจะเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าบางทีก็เป็นคนใจดีนะคะก็ระมัดระวังนะคะการเงินรั่วไหลด้วยหลงคารมคนอื่นนะคะอ่าเป็นไปได้นะมีเกณฑ์ที่จะหมดเงินไปกับความรักที่แบบ ปุบปับฉับไวด้วยนะคะอ่าระมัดระวังตรงนี้เนาะ ส่วนใบที่สามนะคะการเงินโอ้โหเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้คุณจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะแบบเงินไม่ค่อยอยู่ติดเนื้อติดตัวถ้าเก็บเงินกับคนที่รักก็จะดีนะคะเออไพ่ใบที่สามมีความกดดันวุ่นวายใจนะคะอาจจะมีความกดดันเกี่ยวกับการเงินความเครียดวิตกกังวลนะคะอืม เพราะว่าเงินมันเข้ามาแล้วไปไวอ่ะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับความรักความสัมพันธ์หรือมีเงินที่เสียเงินกับบุตรบริวารนะคะเนี่ยไพ่เด็กขึ้นมานะคะยวดยานพาหนะก็เป็นไปได้หรือเน้นๆเลยคือเอ่อเสียเงินกับความรักกับบุตรนะคะอ่าระมัดระวังตรงนี้นะคะ ส่วนใครนะคะ ถ้ามีคู่เนี่ยให้เน้น อืมคือยังไงดีอ่ะคือให้คนที่รักเก็บเงินให้มันจะเงินจะอยู่หรือแปลงจากเงินเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นแล้วคุณจะแล้วคุณจะมีฐานะคือคุณจะมีเงินแต่ต้องเก็บไม่ใช่เก็บเงินสดอ่ะเออประมาณนี้นะคะ อ่ะ เออมีเกณฑ์เสียเงินกับคนรักอ่ะเพราะว่าไพ่ความรักขึ้น ขนาบสองใบเลยนะคะ แล้วก็เด็กนะคะ อืม แต่ว่าเงินก็มาเรื่อยๆนะคะ จริงๆเงินไม่ขาดแต่แค่เข้ามาแล้วเก็บไม่อยู่นะคะอ่ะ ประมาณนี้ในสัปดาห์นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ เทพพฤหัสบดีนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักนะคะ โอ้โห พระอสุริราหูนะคะ ความรักอาจจะมีความปิดบังซ่อนเร้นนะในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีแบบถ้ามีเกณฑ์สองแบบนะคะ หนึ่ง มีความลับให้กันซึ่งกันและกันนะคะ สองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ความรักที่บอกใครไม่ได้นะคะ อืม เอ๊ยยังไง ความลับปิดปิด มีความลับอะ แบบมีความลับปิดซ่อนนะคะ บอกใครไม่ได้ ไพ่ใบที่สองนะคะ เทพบุตรยุติธรรมนะคะ เกี่ยวกับการกฎหมาย การทนายความนะคะ ความได้รับความยุติธรรม หรือไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเลือกในช่วงนี้นะคะ เออ อาจจะต้องชั่งใจต้องเลือกแล้วว่าจะไปซ้ายไปขวาคบไหมหรือไม่คบหรือจะเอาอย่างไรนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ หรือมันต้องเลือกอะ บางทีมันมีความกดดันเข้ามาให้คุณต้องเลือกด้วยนะคะ ว่าจะเอายังไงดี ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เหมือนยังเลือกไม่ได้เนาะ มีความดึงมีความรั้งนะคะ เอ่อ พานบุญจับนางมโนรา เอ่อ จะ คือจะออกก็ไม่ได้อะ มันเหมือนมันบินไม่ได้อะ มันติดอะ มีปัญหาน่าจะมี คือมันมีความเลือกตัดสินใจแต่มันเลือกไม่ได้เนาะ เออ มันมีบางอย่างที่แบบ เอ๊ะ เอายังไงดีนะคะ แล้วก็พระแม่อุมาไพ่สรุปปิดท้ายนะคะ ความถือทิฐินะคะ มีทิฐิมานะนะคะ ให้กันซึ่งกันและกันนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ คนที่มี คนที่เป็นโสดเนี่ย อืม มีเกณฑ์ที่จะแบบยังไม่หลุดพ้นกับปัญหาเก่าๆ หรือความรัก หรือความรักที่แบบที่ผ่านมา เออ มันยัง มันยังมีบ่วงกันอยู่นะคะ ประมาณนั้นเนาะ เออ มันยังมีบ่วงกันอยู่ แล้วก็มันก็ยังต้องชั่งใจว่าเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ประมาณเนี้ย มันเหมือนมีต้องมีการเลือกอะ หรืออาจจะคบแล้วแต่บอกใครไม่ได้ก็เป็นไปได้สำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับเอ่อปัญหาหรือมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นซึ่งกันและกันนะคะ ก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะ คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างถือทิฐินะคะ อ่า ประมาณนี้กับสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ